ได้ข่าวนะครับว่ามีการลดราคาที่เมก้าพลาซ่าชั้น 6 นะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีของอะไรลดบ้างครับ วันนี้ก็เลยแวะไปซะหน่อยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานแล้วนะครับ ก็จะเป็นงาน Mega Challenge Sale นะครับ ก็จะมี ของเล่นร้านต่างๆ มาลดราคานะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า มีร้านไหนเอามาลดบ้าง แล้วเราจะได้อะไรกลับบ้านบ้างนะครับ
ดูจะซื้อไอ้แมวกวัก
ใครสายคิวพ็อกเก็ตนี่ ลดโหดมากนะครับ เหลือแค่ 2 กล่อง 500 มั้งถ้าจำไม่ผิด นั่นนะครับ 290 บาทต่อกล่อง 4 กล่อง 1,000 สำหรับเป็นเพโซนะครับ นี่
นี่มันออกมา3ชุดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มีบัตรบอลด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิด มันสวยจริงไงดาร์กโซเนี่ย
แต่ว่ามันต้องเป็นกล่องในตรงนี้
ลูฟี่นิกาครับ เหลือ 850 บาท คิวเหลือ 700 เฮ้ย คิว 700เหรอ เยอะมากเลย เฮ้ย คิวเป็นลายแบบนี้ครับ เหลือ 700 นะ น่าสนใจมาก โอ้ ราคาเซลล์เลยนะครับ โมเดลแบบสแลมดังก็มี เชนซอแมน โอ้ ไคโดก็มีครับ พลเรือเอก ลูฟี่ แชง กราฟ จากที่ดูนะครับ ก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเก็บแบบพวกโมเดลที่เป็นโมเดลตัวละคร พวกเบนเพโซอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ มันก็จะเอามาลดราคาเนาะ ส่วนพวกกันดั้มเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ นี่สินค้าใหม่เข้านะครับ
อะไรอะเฮียไก่
1,500 บาทครับสบาย
จัดไหม
แพงไป
<laughs> อาจจะเป็นแบบว่า อ๋อนี่ซื้อฝาก
ซื้อให้คนอื่นซื้อฝาก
ซื้อฝากเขาโอเคโอเค
ใช่ ไม่เคยต่อ
มันเคยต่อ SD พอไหม
SD ก็เล็กไป
<laughs> อ๋อ SD เล็กไป
HG ไม่ มันไม่เยอะไง เด็กโตละ
ไอ้นั่นมาอย่างไอ้
ต่อได้
SDMG อ่ะ
อ๋อ SDMG EX
อะไรนั่น SD
SDEX ยังไม่มา SD
ใช่ใช่ครับ
SDEX
นี่บูอายบูอาย ไหนลุง
หมดตัว ไหนตัว
บูอายบูอายไง
อะไร อันนี้มีแล้วอยู่ที่คอนโด แต่ลุงยังไม่ต่อแผงหลังตัวต่อเสร็จแล้ว
ดูกล่องดูใหญ่จัง
อืมมันมีนี่ไงข้างหลัง part เยอะ
อ๋อ part เป็นเยอะ
ใช่ part เยอะ
มีวิธีดู part ไหมหมายถึงว่าแบบ บางที MG มันก็ แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันมันมีวิธีดูไหมลุง
ใช่ใช่ หมายถึงว่าถ้าเราดูว่าเยอะไหมเยอะหรือน้อยอ่ะก็เราก็ดูจากองค์ประกอบของรูปอะแหละว่ามันมี
ประมาณนั้นประมาณนั้น ดูจากอ๋อ
อาวุธอะไรให้เยอะไหมไออย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวชุดหลังอะที่มันเป็น เนี่ยเห็นไหม มันจะมีแพ็คหลังอะ
อืม
อย่างเงี้ยมันก็จะเยอะ part มันก็จะเยอะตาม
เข้าใจแล้วถ้าเกิดเป็นกล่องแบบฟี่ๆแบนๆหน่อยก็คือมันก็จะแบบมีแต่ตัวมีแต่อะไรอะไรประมาณนี้อย่างนี้
ก็ ยังเราดูรูปร่างมันอะอย่าง wing เงี้ย wing มันมีปีกมีอะไรมันก็จะเยอะขึ้น
กล่องก็จะใหญ่
เนี่ยอย่างเงี้ยตัวเนี้ยก็ไม่เยอะ เพราะว่าเนี่ยตัวมันก็ไม่มีอะไร plain ๆเนี่ยอย่างเงี้ยก็มีแค่โล่กับอาวุธ
อืม โอเค
เนี่ยมันก็จะมีแค่เนี้ยมันก็จะ part พวกนี้ก็จะไม่ชิ้นไม่เล็กไงยกเว้นมันแถม dock มาให้ด้วย
อืมโอเคครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเพิ่งต่อเสร็จเมื่อวานนะ
เก็ตแล้ว ไหนตัวเนี้ยเหรอ
<laughs>
MG เหรอลุงต่อ MG สองตัวเหลือเมื่อวานอ่ะ
ใช่ HG ตัวหนึ่ง MG ตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตัวแคฟเฟอร์เนี่ยคือ เกาะชิ้นมันใหญ่
อืม
มันจะเบา เนี่ย มันจะไม่ค่อยมีอะไร ทำไอ้นี่หายไปตัวนึงแล้ว
เอ้า
ไอ้เหลืองๆเนี่ย
โธ่
<laughs> เนี่ย คือ
ก็คือวิธีดูครับ
เนื่องจากตัวมันใหญ่ไงแล้วชิ้นมันใหญ่ใช่ไหมพอชิ้นใหญ่ก็ part มันก็เลยน้อย
อืม
เนี่ยตัวเนี้ย part เยอะ
ก็คือดูจากพวกขนาดตัว
ใช่
ของอุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้หรือว่าขนาดกล่องได้ไหมดูขนาดกล่องได้ไหม
แล้วก็ดู ชุดเกาะ ดู ด้วยได้ดูชุดเกาะมันคือ
ชุดเกราะ
ชุดเกาะ ถ้าเกาะแบบ อลังการงานสร้างนะ part จะเยอะ
อืม หรือพวกตัวใหม่ๆมันก็จะ เยอะขึ้นไหม เหมือนจากที่ดังดูคือตัวใหม่ๆที่มันออกมามันก็จะ
ก็ไม่แน่แล้วแต่ว่าคนออกแบบแต่ว่าน้อยนะก็ไม่ค่อยเยอะหรอก
อืมโอเค
ใน
มาดูในตู้กันดีกว่าครับนี่ โอ้แต่ละตัวนี่คือทำสีกันสวยๆเนาะ ค่ะ SD ยังสวยเลย ตัวนี้คือแบบว่า คมมาก สรุปวนกลับมาอีกรอบครับเพราะว่า
ไม่อยู่แล้ว
อ้าวโดนไปแล้วเหรอ จะมาซื้อไอ้ ตัวเขียว ไปซะแล้วเหรอ โอ้ยไปแล้วแน่เลย ไม่น่ารอด
ไม่อยู่